สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ไทยก็มาชวนเพื่อนๆวิเคราะห์ ฟังแนว คนที่ผ่านกฎแล้วนะคะว่า เอ่อการทำสบายๆในช่วงที่เพื่อนๆได้ผ่านกฎกันแล้ว มาฟังด้วยกันค่ะว่า ไทยวิเคราะห์ในแง่อะไรแล้วมันมีผล กับพวกเรายังไงนะคะเพื่อนๆ ไทยจะบอกว่า เพื่อนๆคนไหนนะคะที่บอกว่า ผ่านกฎแล้ว ทำสบายๆ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าการที่เราทำสบายๆหมายความว่า เงินมันไม่สบายด้วยนะสิคะเพื่อนๆมันสบายใจสบายกายที่ไม่ต้องมาปั่นชั่วโมงมันใช่ แต่เพื่อนๆรู้ไหม เงิน มันก็คือสิ่งที่เราต้องได้ไม่ใช่เหรอคะเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆทำแล้วเงินไม่ได้เพื่อนๆทำเพื่อรออะไรคะ รออะไรคะเพื่อนๆ รอวันดับเหรอคะเพื่อนๆ ทำเพื่อรอวันดับเหรอคะ คือไทยจะบอกว่า ถ้าเราสบายๆแล้วได้เงิน มันก็ดีนะสิคะมันก็สบายสิคะเพื่อนๆแต่ถ้ามัน สบายๆแล้วมันไม่ได้เงินเสียเวลา เป็นวัฏจักรทุกวันทุกวันเพื่ออะไรคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำไมไทยถึงให้ความสำคัญกับหัวข้อนี้นะคะเพื่อนๆในวันที่เราทำเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามัวสบายสบายหนึ่ง ชั่วโมงก็ไม่ขึ้น เงินก็ไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆเพื่อนก็หดหายนะคะ โฆษณาก็ไม่ค่อยดัน การกระจายกลุ่มลูกค้า ที่จะมาชมคลิปของเรา ก็จะไม่เป็นวงกว้างนะคะเพื่อนๆนี่คือความเฉื่อยชาของเราความไม่มี เอ่อ เขาเขาเรียกว่าอะไรนะคะเพื่อนๆไม่แอคทีฟนะคะเพื่อนๆ ความไม่สม่ำเสมอของเรานี่ค่ะ มันจะส่งผลให้เราขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ จะทำทั้งทีเราต้องเป็นคนคุณภาพ เป็นคนผลิต ผลงานที่ออกมาอย่างสม่ำเสมอ เงินก็ต้องมาอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะเพื่อนๆ จากเจ็ดสิบห้าสตางค์เป็นหนึ่งบาทจากหนึ่งบาทเป็นคลิปละ หนึ่งหมื่น บาทอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ทำเงินยิ่งหายคนยิ่งหด ชั่วโมงยิ่งลด โอ้ย แล้วเพื่อนๆจะเดินชมเพื่อนๆเป็นวัฏจักรทุกวันทำเพื่อ โอ้ยหนอ เซ็งเป็ดเซ็งไก่เด้ อย่าให้เอาความจริงมาพูดเลยสู เฮ้ย เอาจริงๆนะเพื่อนๆ คือ ไม่ต้องเครียดนะ ให้ฟังสบายๆนะเพื่อนๆ ฟังสบายๆนี่แหละแต่อย่าทำสบายๆ คือให้เรามีความกระตือรือร้นและความสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ เพราะเหรียญกว่าจะได้นี่คือมันยากนะคะเพื่อนๆ นี่คือหัวข้อเด็ดสำหรับคนที่ผ่านกฎแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วสำหรับ ใครและใครที่ยังไม่ผ่านนะคะ ไทยจะขอย้อนหลังนิดนึงนะคะว่า เพื่อนๆคนไหน เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ผ่านนะคะ ไทยจะมีแนวความคิด ให้นะคะว่า ขอให้คุณผลิต คลิปของคุณออกมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นคลิปที่มีคุณภาพนะคะออกมาอย่างสม่ำเสมอ อย่าไปลงเออ พวกเพลงแล้วมีภาพนิ่ง นะคะอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆคือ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 ไทยพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะเพื่อนๆเนาะคือไทยเข้าใจนะบางทีเราก็จะมีในมุม ในมุมที่แบบว่า แก๊กมุกบ้างอะไรเงี้ยเนาะเพื่อนเนาะคือมันหมดน่ะมันหมดในสต็อกน่ะแต่ไทยจะบอกว่า มันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นที่ให้เพื่อนๆทำเพื่อนๆสามารถที่จะใส่เพลงให้เขาฟังได้ แต่ อะไรอะไรคะที่น่าสนใจกว่าเพลง วิว ทิวทัศน์ นะคะเพื่อนๆ หรือการเดินในห้าง อะไรต่างๆที่เป็นสินค้าเครื่องประดับที่น่าชมนะคะเพื่อนๆอย่าให้เขาฟังเพลงโดยที่มอง มองอะไรคะเพื่อนมองมองน้ำฝนน่ะ มองน้ำฝนอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆคือเพื่อนๆรู้ไหมว่า
ว่า คนเรานะเอาพูดความจริงนะมันมีความสนใจในหลายๆอย่างภายในหนึ่งวิอ่ะแล้วเพื่อนๆจะให้เพื่อนมาชมเราสักห้านาทีสิบนาทีเพื่อที่จะมอง ฝนตก อยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่อ่ะเพื่อนๆนึกออกไหมคือคือไทยเคยทำนะเพื่อนๆไทยจะบอกว่าการพาเพื่อนๆไปชมวัดชมวาแล้วใส่เพลงนะเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเวลาเลิศนะคะเพื่อนๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะการไปเที่ยวแหล่งที่น่าสนใจแหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วใส่เพลงดีๆเพราะๆซึ้งๆให้มันเข้ากับบรรยากาศ นั่นก็เลิศนะคะเพื่อนๆหรือ การทำอะไรที่ ไม่ต้องพูดแต่ให้เขาดูให้เขาเดา แต่ต้องเป็นสิ่งที่คนอยากรู้และสนใจนั่นก็เลิศนะคะเพื่อนๆนี่คือการทำสลับกับคลิป ที่เพื่อนๆจะทำแล้วจะทำให้เพื่อนๆได้ชั่วโมงนะคะไทยก็มาแนะนำไว้เล็กน้อยตรงนี้นะคะ ร่วมกับเพื่อนๆ ที่เขาผ่านกฎแล้วนะคะ กับ สองหัวข้อที่ให้มาฟังนะคะไม่หนักค่ะเพื่อนๆฟังสบายๆนะคะแต่อย่าสบายค่ะเพราะอะไรคะ ยังอยากได้เงินสบาย ก็อย่าอยู่แบบสบายๆค่ะโอ้เอ๊ะยังไงเนี่ยยิ่งทำยิ่งงงยิ่งพูดยิ่งงงงงไหมคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ขออภัยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคยบอกกับไทยว่าโอ้ยผ่านแล้วทำแบบสบายๆคือ คือเข้าใจนะคะเพื่อนๆคำนี้แบบว่าเหมือนประมาณว่าเออเราผ่านกฎแล้วเนาะเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆแต่ในความเป็นจริงอ่ะเพื่อนๆเอาพูดกันจริงนะ ถ้าทำแล้วไม่ได้เงินมาทำทำเพื่อ เพื่อนๆอย่าให้ไทยต้องพูดอ้อมค้อมเลยเออพูดกันตรงๆนี่แหละเนาะไหนๆหัวข้อนี้มันก็เป็นประเด็นแหละคือไทยแค่จะบอกว่า ความสม่ำเสมอกับความมี activity ของเราอะค่ะเพื่อนๆมันมันจะนำพาให้เรา ให้เราขยันนะคะเพื่อนๆแล้วมันจะทำให้คลิปเราดีคลิปเราดังคลิปเราปังเพราะความไปเรื่อยๆของเรานะคะเพื่อนๆนี่คือจุดที่ไทยอยากจะเน้นแค่นั้นเองนะคะ มันเหมือนกับว่า ความความพอดีของเรานะคะ เงินมันก็จะตามมานะคะ แต่ในในอีกมุมหนึ่ง ความสบายสบาย มันคือเหมือน เหมือนเครื่องอุ่นๆนะคะเพื่อนๆ อุ่นอยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือน เหมือนรอเครื่องดับอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหม เหมือนรอเครื่องดับอ่ะ เราคงไม่อยากเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะเพื่อนๆ เงินหายเพื่อนหดอะไรอย่างเงี้ย แล้วความขี้เกียจของเรามันก็จะเข้ามาแทนนะคะเพื่อนๆ ไทยก็ไม่อยากให้ เพื่อนๆเป็นแบบนั้นนะคะ เราเป็นคนทำ YouTube รุ่นใหม่นะคะเพื่อนๆ รุ่นใหม่ไฟแรงนะคะเพื่อนๆ กล้าพูดกล้าทำกล้าคิดนะคะ มาค่ะ มาร่วมเดินทางดีๆด้วยกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ และอยากฟังคลิปดีๆแบบนี้ inbox มาเลยค่ะ ว่าให้ไทยอยากทำอะไรนะคะ ไทยพร้อมค่ะเพื่อนๆ ไทยบอกเลยนะคะ ปกติแล้วไทยชอบทำอาหารนะ ชอบมากนะคะเพื่อนๆ แต่บางครั้งบางเวลานะคะ มันก็มีโมเมนต์ที่แบบว่า นี่ไง อยากอาเจาะอาแจ๊ะอะเพื่อนๆ คือมันเหมือนมันเหมือนมีอะไรที่ล้นอยู่ในหัวนะเพื่อนๆ ขออภัยนะเพื่อนๆนะ ซับอาจจะน้อยนิดนะ แต่สมองมัน สมองมันบรรเจิดนะเพื่อนๆ <laughs> สมองมันบรรเจิดนะเพื่อนๆ มันยั้ง มันยั้งสมองไม่ได้นะเพื่อนๆขออภัยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้ปลดปล่อยออกมาเป็นคำพูดบ้างนะคะ มาร่วมเดินทางดีๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ